วงนี้คืออะไร ว้าว The Magician โอเค โอเค ปึ้ง The Fool วู้ต้องกดแล้วค่ะทุกคน ไม่กดไม่ได้ 8 ดาบ โอเค แล้วก็ 9 ดาบ และสุดท้ายค่ะ Queen of Wands เอาขอใต้สำรับอีกหนึ่ง ปึ้ง ปึ้ง 7 เหรียญ โอเค สำหรับผู้ที่แบบ เดี๋ยวนะ โอเค มา ทุกที่เฟิร์สบอกว่าก่อนหน้านี้ก็คือ 3 ดาบใช่ไหมได้ถูกเคลียร์ปมต่างๆอะไรเก่าๆได้ถูกเคลียร์ใครที่ติดกรรมอยู่อะไรเงี้ยก็จะได้เคลียร์ แล้วก็หลุดออกจากบางสิ่งบางอย่างหลุดออกจากความคิดลบๆอะบางทีความคิดนั่นแหละที่ขังเราไว้เห็นไหมไม่มีอะไรเลยที่มาขังไม่มีใครทำอะไรเราเลยมีแต่ความคิดของเราล้วนๆน่ะเราเอาดาบมาปักแล้วก็พันเชือกเองปิดตาตัวเองเองทำให้เรามองไม่เห็นอะไรอะ อะไรใครที่แบบรู้สึกแบบเครียดหรือกังวลในเรื่องไหนอยู่อะคุณจะเริ่มกระจ่างขึ้นคุณจะมองเห็นทางคุณจะเห็นทางออกอะเหมือนแบบสติอยู่ดีๆมันกลับมาจากที่แบบเฮ้ย คิดเครียดเรื่องนี้มานานและหาทางออกไม่ได้เลยอะคุณจะเจอทางออกนะคะอาจจะมีบุคคลที่เข้ามาเป็นตัวแปรด้วยสำคัญมีบุคคลที่เข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญที่มาช่วยเหลือคุณหนึ่งคนคนนั้นเขาจะมีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานมากๆมีความเป็นคิงสูงมีความเป็นผู้นำสูงเลยมาแบบเนี้ยมี2ท่านเลยที่เฟิร์สเห็นเนาะ ถ้าไม่ใช่พลังงานของคนนะก็อาจจะเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้อันนี้ก็แบบแปลไปทางนั้นได้เหมือนกันนะคะหรือเป็นคนที่เก่งอะหลักๆเลยคือเป็นคนที่เก่งที่มาเป็นตัวแปรที่มาคอยช่วยคุณหรือเป็นพลังงานการตัดสินใจของคุณหรือพลังงานของความเก่งของคุณ พลังงานของความครีเอทีฟความสร้างสรรค์ของคุณอะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ดีมันจะมีความปิ๊งมีความสุขขึ้นคิดบวกมากขึ้นหรือตัดสินใจได้ดีขึ้นถ้าไม่ใช่ในเรื่องของตัวเองก็จะเป็นตัวแปรที่เข้ามา เฟิร์สเห็นเรื่องของตัวแปรแล้วกัน ตัวแปรบุคคลที่จะเข้ามาช่วยคุณไขปริศนาที่ติดอยู่ใครที่ไม่ติดไม่เป็นไรรับข่าวดีไปเลยก็คือนี่เลย สิ่งที่คุณกำลังจะทำสิ่งที่คุณกำลัง manifest มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วใครที่อยู่เฉยๆอาจจะไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าใครที่ลงมือทำด้วยพูดเลยว่าโอกาสมันมาแล้วให้ลงมือทำได้เลยและถ้าใครทำไปแล้วเตรียมรับผลได้เลยเนี่ยเตรียมรับผลที่คุณกระทำได้เลยคุณหว่านเมล็ดอะไรลงไปคุณกระทำสิ่งใดผลนั้นกำลังงอกเงยมาให้คุณเห็นแล้วและคุณเริ่มเห็นมันชัดเจนขึ้นใครที่ลงทุนอะไรไปทำธุรกิจอะไรไปหรือปฏิบัติธรรมหรืออะไรก็ตามอ่ะคุณจะเห็นผลมันชัดเจนบุญกำลังส่งถึงก็ได้ถ้าเป็นในเรื่องของการปฏิบัติแล้วแต่นะแต่ละคนจะมีเรื่องราวชีวิตแตกต่างกันไป หลายๆคนลงหุ้นอะไรใดๆก็ตามผลมันกำลังงอกเงยคุณเริ่มเห็นอุ้ยอะไรเงี้ยอุ้ยคุณเริ่มเห็นแบบผลลัพธ์มันออกแล้วฉันกำลังชื่นชมกำลังมอง